พี่เลยค่ะ มันมีอยู่ช่วงนึงที่มันฮิต
ได้ได้ได้บ้างค่ะใช่ใช่
อย่างนี้ใช่ไหม
มันก็เมื่อยดีนะ
คือจับไว้หน่อยจะได้แบบเออ
จับไว้ใช่ไหม
จับว่ามันจะได้
จับ
balance ตัวเองได้ไง
ก็ระวังนะ
ตึง
หนักกว่า
ใช่
นะ
เพราะว่า
มันมัน
ไม่เอา
ด้วยความ
มัน
ไม่
เราไม่
เมื่อยอยู่นะ
เธอตั้งหนักหรือเปล่าจอยตั้งหนักหรือเปล่า
ไม่ไม่
อ๋อมันต้อง balance ดีๆด้วยนะ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้อง
หอย
หอมแบบ
โลผมไม่ใช่ไม่ใช
เลยอ่ะ
่
ไม่ออกกำลัง
เคลื่อนออกกำลังหน้าท้อง
อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โจโจ
โอ้ย
อะไรอ่ะ
โจ
กลาง
อะไรอ่ะ
โจ
ตัวไม่
มันใช่เหรอพี่
อะไรอ่ะขออีกทีนึง
ใช่
ใช่
กล้องเก็บไม่ทัน
ไม่มันมันต้องยืดขนาดนี้เลยเหรอ
มันมันมันคุกเข่าก็ได้ถ้าเรายัง
ไม่ต้อง
เออใช่ไหมฟังนี้
ไม่เนี่ยก็คือแต่ว่า
ไม่
ไม่ไหวอ่ะ
ถ้าจริงๆได้ก็ดี
แต่ว่าถ้าโชว์ไง โชว์มันจะไปลงอย่างนี้ปุ๊บ
โอ้ย
โอ้ย
นี่บอกไม่ได้
ไม่ ได้อ่ะ
ไม่ยาก
พี่อาร์ตต้องโชว์
กลางตัวต้องแข็งแรงมาก
ต้องเกรงแบบใช่
คุณอาร์ตต้องต้องได้
เฮ้ยแกเจ็บหลังระวัง กลางตัวต้องแบบ
คางอาจจะฟาดระวังคางฟาดขึ้นมา
เออ
โอ้ย โอ้ย
พี่อาเล่นอยู่
ขา ขาด้วย
จอยช่วยด้วย
จอยเป็นคนดีมากเลย
จอยคนดีอ่ะ
เนี่ยน้องจอยน่ารักอยู่คนเดียว
คนอย่างเงี้ยไม่ต้องไปสนใจ
นี่อะไรครับเนี่ย นี่การเล่นของคนวัยสี่สิบบวกเหรอ
น้องจอยเป็นคนดีมากเลยดูสิ
การละเล่นนะคะของคนวัยสี่สิบบวกนะคะดูไว้นะคะชาวเน็ตนะคะดูไว้นะคะ
ดูพวกเรารักกันนะ
รักกันค่ะไปค่ะ